คุณผู้ชมครับคลิปที่คุณผู้ชมชมอยู่ในขณะนี้เป็นขบวนแห่พุ่มกฐินนะครับ ที่วัดทายิการามหรือวัดถาวร อยู่ที่ตำบลการะเกดอำเภอเชียรใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชก็ขอให้ทุกท่านที่ชมคลิปนี้มีส่วนรับส่วนบุญส่วนกุศลขออนุโมทนาสาธุมายังคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยอดทั้งหมดก็ได้ 370,000 บาทเศษๆนะครับ
เรียกยง ลงพวกมาดอกเลย ตัวว่า เป็นดาราแล้วเองไม่ตาหมดลองเวลาแล้วก็ต้อง เมืองคง มาคงที่มีน้องมาใจ ไปลงเสียควายจะไปลงเสือกระดง ลงลงก็ว่า โบราณให้เจ้าไปจงแล้วยังไม่จงทั้งลงโลก